ว้าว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 เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย เมื่อสื่อตุรกีอย่าง TRT Spor Yıldız ลงข่าวพาดหัวข่าวแบบใหญ่โตมาก Dream Team Superstar ประจำสัปดาห์ที่ 18 นะครับ ของมิสลี volleyball สุลต่านลีก ซึ่งเขาเนี่ยจะนำนักกีฬาที่เป็นดาวเด่นประจำตำแหน่งต่างๆ มาจัด Dream Team นะครับ เป็นทีมซูเปอร์สตาร์พิเศษนะ แน่นอนครับ ตัวตีบีหลังก็จะเป็นบอสโควิด ซึ่งบอสโควิดนะครับไขว้กันกับป้าออกมือเซตทีมชาติเซอร์เบียนะครับ ซึ่งเซตบอลดีมาก ในขณะที่ตัวตีหัวเสานะครับ ยกให้บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีไขว้กันกับแอนนาคริสติน่าโซซาซึ่งเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของบราซิลนะครับ ว้าว ในส่วนของมิดเดิลบล็อกเกอร์เป็นนักกีฬาของทีมชาติตุรกีไขว้กันกับนักกีฬาของทีมชาติตุรกีเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของลิเบโรมาจากซาราเยนั่นเอง ว้าว นาทีนี้นะครับ น้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีของเรา ไม่ธรรมดาจริงๆซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แอดมินเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ย ลีกต่างๆ สโมสรต่างๆ ต่างจับจ้องเธอ แล้วก็โอ้โห อยากได้ตัวบุ๋มบิ๋มเป็นการใหญ่อย่างแน่นอนครับ ไปร่วมทีมด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่บุ๋มบิ๋มนะครับว่า ปีหน้าฤดูกาลหน้าจะเลือกทีมไหน อุ้ยน่าคิดเหมือนกันนะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มด้วยครับ ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ Dream Team พิเศษ TRT Spor Yıldız สื่อวอลเลย์บอลของตุรกีนั่นเอง นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ